I wish everyone a happiness of their own.
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับผมก็ โยจัง โยจังเกมเมอร์นะครับ ชื่อเล่นจริงๆก็ชื่อโยนั่นแหละ นะครับ ก็ อยากจะมาแนะนำตัวนิดนึง เพราะว่ามาผมเป็นช่องเล็กๆ ช่องใหม่ๆที่แบบว่าอยากจะทำคลิป เพราะว่าตัวเองก็เล่นเกมเหมือนกัน วันนี้ก็ เกมที่เล่นบ่อยๆเลยนะ ตอนนี้ก็จะเป็น Rise of Eros แล้วก็ Call of Duty Call of Duty ROV ก็เคยเล่น แต่ว่า เล่นมาได้ 6 ปีแล้วก็รู้สึก เบื่อๆนะ รู้สึกเบื่อๆก็เลยเอา อยากมาลองอะไรใหม่ๆดูทีนี้ นั้นมาจะมาเจอกับ Rise of Eros ก่อน แล้วก็แบบ เฮ้ย อย่างที่บอกนะ เกมมันดีนะ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะฝาก channel ของผมด้วยนะครับ โยจัง Channel นะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้า ที่ผมอยากจะ พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางทีการที่ผมเป็นช่องเล็กๆเนี่ย แล้ว เราไม่เห็นหน้าค่าตากันเนี่ย เราก็จะไม่รู้จัก กันว่า เอ๊ะ ทำไม ในคลิปวิดีโอเนี่ย เอ๊ะ ทำไมผมถึงดูเสียงใหญ่จังหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่า เรา มันผมเสียงมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ แล้วแบบว่าเราพยายามพูดให้มันธรรมชาติที่สุด มันจะได้แบบ ทุกคนจะได้เข้าใจกันว่า เอ้ย มัน ทีเนี้ยอ่ะ ผมขอเวลาสัก2นาทีนะ สัก2นาที เพราะว่า ผมอะเห็นหลายๆช่องนะครับ ที่เขาทำคอนเทนต์ของ Rise of Eros แล้วก็ ค่อนข้างเข้าท่านะครับ อย่างเช่น ช่อง ผมไม่แน่ใจนะ แต่ช่องนี้เขามีคนติดตามเยอะอยู่เหมือนกัน เขาก็ทำเรื่องเกี่ยวกับข่าว ของ Rise of Eros นะ ของข่าวของ Eros แล้วกัน ผมพูดอย่างนี้จะได้ไม่ยาว Rise of Eros นะครับ ก็ ถือว่าดีนะ ผมก็ชอบ ผมก็ติดตามแกอยู่นะครับ แล้วก็เราก็อยากจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ถึงจะช้าหน่อย แต่ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เพลิดเพลินกับสิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนอให้ อย่างเช่น ประวัติของตัวละครเนี่ย ผมจะพยายาม แนะนำตัวที่ผมมีนะ เพราะอย่างที่บอกผมใส่ฟรี ผมไม่กล้าเติม เดี๋ยวลูกเมียด่า <laughs> เดี๋ยวลูกเมียด่านะครับ ก็พยายาม เก็บเพชร เก็บอะไรกัน แล้วก็แบบมีวิธีการต่างๆเนี่ย ผมจะพยายามไล่ๆทำนะ ไล่ๆทำ ไล่ๆอะไรไป ก็ช้านิด แต่ก็ผมเชื่อว่า ก็อยากให้ทุกคนชอบนะ อยากให้ทุกคนชอบ แล้วก็จะมีการแทรกเพลง ประจำตัวของทุกคน แล้วก็จะมีธีม เป็นธีมซองใหม่สำหรับของทุกคนเช่นกันของทุกตัวละครนะ ทีนี้ในวันที่ผมอัดอยู่เนี้ยในวันที่ผมอัดอยู่เนี้ยก็คืออาจจะวันที่ 24 วันที่ 24 กรกฎาคมก็ขอจารึกไว้นะครับสำหรับวันนี้ว่าเป็นวันที่ ประเทศไทย ต้องสูญเสีย ประชาชน ผู้บริสุทธิ์ไปนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็รู้สึกย่ำแย่มากกับข่าวนี้นะครับแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ผมเกิดมาตอนนี้อายุ 39 ปีไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่เราจะต้องมารบกันจริงจังกับเพื่อนบ้าน ซึ่งผมมองว่าประชาชนทุกคนก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยแต่ว่า มันเป็นเกมของผู้นำที่ ค่อนข้างเลวทรามมากผมพูดได้เลย ผมก็เป็นตัวแทนช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับที่อยากจะให้กำลังใจทหารทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับแล้วขอให้ศึกนี้ คือจริงๆไม่มีทางเป็นไปได้ว่าที่ศึกนี้จะไม่ยืดเยื้อนะครับยังไงก็ยาวแน่นอนครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเรากับกัมพูชาจะเปลี่ยนไป ในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า หลายร้อยปีข้างหน้า นะครับเราจะ สามัคคีกันยากมากครับ ถ้าไม่มีผู้นำดีๆเรามาคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือสิ่งที่ผมกลัวก็คือว่า ถ้ามีใครแทรกแซงอย่างเช่น คือผมมีข้อนึงที่มันติดอยู่ในหัวเว้ย กัมพูชาเนี่ยมันรู้นะว่าฐานทัพมันอ่ะมันเล็กกว่าเราเยอะนะแต่ว่า ทำไมถึงยัง กล้าที่จะโจมตีประเทศไทยที่มีทหาร ใหญ่กว่าถึง3เท่าอันนี้ผม ไม่อาจสรุปได้ ไม่คิดไม่ออกเลยว่าทำไม ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าถ้าไทยเราตอบโต้เนี่ยเขาจะต้องสูญเสียประชาชนเขาจะต้องสูญเสียทหารมากมายนะแต่ทำไม ก็เลยมานั่งคิดว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันมี ใครหนุนหลังหรือให้ทุนทางกัมพูชาทำอะไรแบบนี้อยู่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสกปรกมากเพราะว่ามีประชาชนอยู่ เป็นเบี้ย เหมือนเป็นเบี้ยให้ ประชาชนให้ทหารนะเป็นเบี้ย เพื่อมาทะเลาะกัน จากผู้นำที่ไม่มี ที่ไม่รู้สินะผมไม่รู้จะพูดใช้คำไหนแล้วผมแบบ โอเคครับ ก็ขอให้เมืองไทยนะครับ ได้พบกับความสงบในไม่ช้านะครับ แล้วก็ขอให้ประชาชนอย่างที่บอกนะครับ ขอให้ประชาชนทุกคนนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้ทหารทุกท่านนะครับ ได้โปรดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rise of Eros ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบอีกครั้งกับ Yochan Channel นะ โอเค สำหรับวันนี้เราก็จะแนะนำตัวละครตัวหลักเลยนะครับ Inase คาเดนาร่านะครับ ชื่อเต็ม เธอคือนักวิชาการที่มีความรู้เกี่ยวกับภาษาโบราณนะครับ แล้วก็มีความต้องการที่จะชุบชีวิตคนรักของตัวเองขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องราวเราจะเล่าให้ฟังนะ นี้เริ่มต้นด้วยร่าง SSR ร่างแรกเลยนะครับ ที่ Inase มีเป็นร่าง Crusader หรืออัศวินศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ความสามารถก็ถือว่าไม่โดดเด่นอะไรมากนะครับ แต่ในช่วงเปิดเกมแรกๆเนี่ย โอ้ ถือว่าเท่มากครับ ตัวนี้ แล้วก็โจมตีมีค่าทะลุป้องกันพอสมควร ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับแทงตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไป ตัวละครที่ผมค่อนข้างภูมิใจมากเลย Inase ครับ Heart Stealer หรือง่ายๆคือ Inase ผีนั่นเอง ตัวเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า เป็นตัวที่ถ้ามีในทีมนะครับ ในทีมแทบจะเป็นอมตะได้เลยนะครับ ทั้งการฮีลที่รุนแรง ทั้งการให้สถานะเพื่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเกม Rise of Eros ของเรานะคือ ส่วนประกอบทุกส่วนนะครับ ถ้าผู้เล่นลองขยับเขยื้อนลองซูมเข้าซูมออกดีๆนะจะเห็นว่าเขาค่อนข้างละเอียดมากนะส่วนอีกร่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้คือ Inase The Goddess of Envy หรือเทพธิดาแห่งความอิจฉานี่เอง แต่ว่าตัวเนี้ยเก่งนะครับ เก่ง ถือว่าเก่งมาก ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจตัวนี้เท่าไหร่นะ เพราะไปๆมาๆเฮ้ย มันเก่งมากนะ มันมีความสามารถเด็ดอยู่หลายหลายอย่างเลยนะครับ ก็ถึงกับจะ ผมต้องถึงกับยอมเปย์เพชรหมดเลยเพื่อจะทำ6ดาวอะ ในที่สุดก็ทำได้นะครับ ในที่สุดก็ทำได้ เอ้ยโย ยอมครับ เห็นไหมฮะ นี่การออกแบบชุดของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะ เซฟนะฮะ ปกปิดทุกอย่างหมดครบ เราแทบไม่ต้องเซ็นเซอร์กันเลยนะครับ โอเค <laughs> นี่แหละครับ อันนี้ อยากจะให้ดูนะครับ อยากจะให้ดูใน Inase ผมก็ ไม่ครบนะครับ ไม่ตัวละครที่ได้ผมได้เยอะที่สุดก็คือคาเทล่านะครับ เดี๋ยวคาเทล่าเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับ Inase คาเดนาร่าเนี่ยครับ อันนี้ผมเข้ามาที่ห้องน้ำหอมนะ แล้วก็มานั่งอ่านประวัติ ของน้องเขา แล้วก็ ทุกๆ เกือบจะทุกๆตัวละครนะครับ จะ มีมุมซึ้ง มุมเศร้า มุมน่ารักน่ารัก ทุกตัวเลย อย่างเช่นของ Inase นะครับ ของ Inase อันนี้เอาเรื่อง Turn on ซะ ในขวาล่างสุดเลยเห็นไหม อันนี้เขาบอกว่า จะทำยังไงให้เขาเกิดอารมณ์ เขามี เขียนเล็กๆว่า ให้จับบั้นท้ายน้องสิ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เอ้ย เป็นประวัติที่น่ารักมาก แล้วก็เขาชอบในสิ่งที่เขาชอบนะครับ ก็คือของเล็กๆน้อยๆ แต่เขาไม่ได้ใช้อะ ของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ ของที่เขาชอบ ไอ้สิ่งที่เขาชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนเช้าๆหลังฝนตก อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนความสามารถพิเศษของเขาก็คือ สามารถอ่านภาษา โบราณได้ นะครับ ซึ่งข้อนี้เป็นข้อดีที่ของ Inase ที่ในทีมเนี่ยขาดไม่ได้ อันนี้หมายถึงว่าในการดำเนินเรื่องนะครับ ส่วนสำหรับ เรื่องราวต่างๆของ Inase เนี่ย Inase เนี่ยเป็นนักวิชาการของซีเรียนะครับ เป็นผู้ที่ เก่งเรื่องการสำรวจ สถานที่โบราณมากมายนะครับ ทีเนี้ย มันเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเนี่ยทำงานทำ อาชีพเดียวกันกับ แฟนเขาก็คือฮันเตอร์ แต่ทีเนี้ยฮันเตอร์เนี่ยเขาไปสำรวจวัตถุโบราณ ที่สถานโบราณสถานนะ ที่หนึ่งแล้วเกิดแผ่นดินไหว แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตขึ้นมา Inase เนี่ยได้รับข่าวนี้จากทีมนักวิชาการด้วยกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็เสียใจมาก แล้วก็คำพูดสุดท้ายของฮันเตอร์ก็คือ ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร ขอให้ใช้ชีวิตต่อไป โอ้โห ผมอ่านใน back story แล้วก็แบบ ก็น่าสงสารนะครับ สำหรับเคสของ Inase แต่ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ คือ Inase เนี่ยเขาก็ไปอ่านหนังสือ ที่เป็นหนังสือโบราณเล่มหนึ่ง แล้วก็หนังสือโบราณนั้นระบุว่ามันมีของชิ้นหนึ่งที่สามารถ ทำให้คนตายเนี่ย ฟื้นกลับมาใหม่ได้ Inase ก็เลยนำเรื่องนี้ เอาไปให้กับ ไปเสนอกับหัวหน้าว่าเฮ้ย ฉันขอเนี่ยทุนสนับสนุนในการวิจัยเรื่องนี้ได้ไหม แต่ปรากฏว่าก็ถูกปฏิเสธไปเพราะว่าเหมือนกับทุกคนไม่เชื่อในสิ่งที่ Inase พูด Inase ก็เลย ก็ไปขอแรงจากเพื่อนสนิทของเขาก็คือ แคททิล่านั่นเองนะครับจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับก็คืออันนี้เป็นบทของบทที่1เลย บทที่1เลยซึ่งเขาเกริ่นขึ้นมาก่อนว่าตอนนี้คือ Eros เนี่ยเขากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้ มันกี่ปีมาแล้วล่วงเลยมากี่ปีแล้วนะฉันถูกผนึกตอนนี้จะเป็นยังไงสิ่งที่ Eros คิดเลยนะครับอันดับแรกเลยคือนางสนม เป็นนางสนมฮะไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย อัน นี้อาจจะเป็นที่มาของชื่อ เทพแห่ง ความปรารถนาก็ได้นะ ผมก็ใช้ความ
The hell just happened?
ปรารถนาดีกว่า <laughs> โอเคณตอนนี้นะครับณตอนนี้เนี่ย
Like I was dreaming. But was it really a dream?
เขากำลังสื่อว่าอย่าเหมือนกับ
Nightmare?
Inase เนี่ย เมื่อเข้าใกล้วัตถุโบราณ ชิ้นนั้นเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับ
All of this
ว่า
just to bring back Hunter.
เหมื อนเขากำลังฝันไปว่า เอ้ย ทำไมมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนไม่มีความทรงจำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เข้ามาในหัวเขา แต่ณจังหวะนั้นก็หลังจากที่เขาได้สติขึ้นมาเขาก็พยายามเหมือน Inase ก็พยายามที่จะรวบรวม ความกล้านะครับในการปลดผนึก วัตถุโบราณนั้น
Crazy. It was a crazy idea,
ซึ่ง แม้เขาเองเขายังคิดอยู่เลยว่านี่เป็นความคิดบ้าๆหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนึกว่า
now.
อ๋อแต่ว่าโอเคละเพื่อที่จะให้ ฮันเตอร์หรือว่าแฟนของตัวเองเนี่ยได้ ฟื้นคืนมา
It was as if something had me under its mad spell,
ก็ ลองไล่ดูนะครับ
pulling me toward it.
เขาก็ลองไล่คาถาโบราณดูเพื่อที่จะปลดผนึก นะครับ ซึ่งบทนี้นะครับ เขาได้บอกว่าแคททิล่าเนี่ยได้ไปดูต้นทางอยู่ด้วย
A relic.
ดูต้นทางด้วยนะครับ มันจึงเป็นที่มาของ ตอนต้นเกมนะครับว่าเราจะมี2ตัวนี้ เป็นหลัก Inase กับแคททิล่านะครับ โดยเนื้อเรื่องและเนื้อเรื่องครับเขาก็บอกว่า Inase เนี่ยเขา เหมือนจะ ใกล้จะยอมแพ้แล้วล่ะ แต่ก็เอาละ ยอมร่ายคาถา
Hunter! Is it really you, Hunter?
แล้วลองดูอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าสำเร็จ ปรากฏว่าฮันเตอร์ฟื้นครับ แต่
Hunter,
ฮันเตอร์
you've really come back.
จำเธอไม่ได้ จำเธอไม่ได้ด้วยสาเหตุก็คือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ Hunter ครับ แต่เป็น Eros ซึ่ง Eros เนี่ยเขาเหมือนกับ ได้เหมือนกับ เข้าไปอ่านความทรงจำ
Hunter, I'm Inase.
ของ Inase
What's wrong with you?
เข้าไปอ่านความทรงจำของ Inase แล้ว
Why do I feel so strange
ทำให้รูปร่างของ เอรอสที่ออกมาเนี่ย
hearing that name?
มันคือ Hunter หลังจากที่ Eros ได้เห็นเธอก็รู้ทันทีครับว่า
Eros?
Inase เนี่ยคืออินวีเดีย หรือ God of Envy เมื่อพันปีที่แล้วนั่นเอง แต่ไม่ว่า Eros จะพูดอะไร ก็ตามนะครับณตอนนี้คือ
Stop kidding around.
Inase ค่อนข้างจะสับสนมากด้วยความที่
Just look at you. You look
Eros หน้าเหมือน Hunter มากๆ
exactly like Hunter.
และไม่รู้ว่าจะเชื่อไปทางไหนดีนะครับ ก็เลย หลังจากนี้ต่อไป ก็อยากให้ติดตามนะครับ เรื่องราวของ Inase นะครับ มีทั้งมุมเศร้าน่ารัก แล้วก็ มุมสนุกสนานด้วยนะ ครับ
Wait a minute. What are you doing?
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นแนะนำ ตัวละคร ของผมนะครับ ก็คือ ตัวแรกเลย The Goddess of Envy ตัวนี้ผม ค่อนข้างจะ present มาก ค่อนข้างจะ present มาก เรามาเล่าว่าความเก่งกันที่ Basic Attack ก่อนเลย Basic Attack เนี่ยจะโจมตี 3 ครั้ง แล้ว damage ค่อนข้างแรงมากนะครับ ถ้าผู้ชมได้ดูเมื่อคลิปที่แล้วที่เราลุยกับบอสเลเวล100นะ ทีนี้ถ้าเราสะสม แหมมันชื่อว่า <laughs> stack แห่งความอิจฉา ถ้าครบ7 stack แล้วกัน ถ้าครบ7 stack นะครับ ก็จะทำการสุ่มโจมตีแบบ random นะครับ โอเค ต่อไปเป็น skill special นะ คือ special เนี้ยจะเป็น skill ที่โจมตีแบบ AOE หรือโจมตีหมู่นั่นเอง นะครับ ถ้า stack ครบ7 stack เหมือนกัน ค่า damage ที่ทำได้นั้นนะครับ จะนำมาเพิ่มพลังตัวเอง 5% ทีนี้มันมี passive อยู่ด้วยนะครับเมื่อ ไม่ เพื่อนของเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ถ้าโจมตีไปที่ศัตรูเนี่ย จะเพิ่ม stack ให้ Inase เหมือนเพื่อนไปตีปุ๊บ Inase อิจฉาได้ stack หนึ่ง <laughs> จะว่าไปอย่างนั้นก็ได้ ทีนี้มา skill ultimate นะครับ skill ultimate AOE เหมือนกัน แต่โคตรแรงครับ เป็นท่าที่โคตรแรงมากๆ ตั้งแต่เปิดเกมขึ้นมาเลย นะ ผมสามารถเปลี่ยนเกม PVP ได้ด้วย skill ของ Ultimate นี่ นะครับ ทีนี้เมื่อครบ7 stack เนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ จะทำการ random นะครับ เป็นเหมือนกับ random skill ที่ใช้ในการโจมตี เช่น สมมุติว่า เราโจมตี7 stack เนี่ย เราครบ7 stack แล้วเนี่ย มันจะโจมตีอัตโนมัติ โจมตีอัตโนมัติให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ skill ulti หรือจะออกเป็น skill special หรือจะออกเป็นท่าโจมตีปกติ ถือว่าเก่งมากครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมทุกๆเกมนะ ทั้งเกมธรรมดาแล้วก็เกม PVP ไปเลยนะ ต่อไปสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น Heart Stealer หรือ Inase ผีนั่นเอง ตัวนี้ก็ขอแนะนำเช่นกันนะครับ เอาเริ่มที่การโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ เวลาที่เราโจมตีไปเนี่ย จะเพิ่ม HP 5% ของผู้ไล่ของผู้ไล่หมายถึงว่าก็คือของ Inase นั่นแหละ 5% จากพลังเต็มนะครับ ไปสู่เพื่อนที่พลังน้อยที่สุด อันนี้1 heal แล้วนะ โอเค มาที่ skill ที่2นะ skill ที่2เนี่ยคือเป็นทั้ง heal ให้เพื่อนด้วย แล้วก็ให้ HP ให้ตัวเองด้วยนะครับ แต่ข้อสำคัญนะคือ passive ของมันเนี่ย เพื่อเพื่อนๆคนไหนที่มี Frozen Soul สถานะนี้นะครับ เวลาที่ถูกโจมตีเข้ามาเนี่ย มันจะเพิ่ม 15% 15% จากพลังเต็มของ Inase ก็คือแทบจะไม่มีวันตายเลยนั่นแหละไอ้ที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ทีนี้มา skill ที่3นะ skill ulti นะครับ skill ulti อันนี้ก็ทำการลดพลังของ Inase เนี่ย 20% จากพลังเต็มนะครับ แต่ว่านำไปเพิ่มให้เพื่อน และทำให้เพื่อนมีสถานะ Frozen Soul 3 turn ไม่พอ Passive ตัวนี้นะครับ เมื่อเริ่ม Battle จะใส่ status Frozen Soul ให้ทุกคน 2 turn ยังไม่พอครับ สำหรับสถานะของ Frozen Soul เนี่ย ก็คือเพิ่มพลังโจมตี 20% รับ damage ได้ดีขึ้น ก็คือลดพลังโจมตีจากศัตรูนั่นแหละ 20% แล้วก็เพิ่มพลังที่ได้รับจากการ heal 30% โอ้โห โปรโมชั่นเยอะขนาดนี้ครับสำหรับ Inase ผีนะ อธิบายมาก็เยอะพอสมควรแล้วเรามารีวิวให้เห็นภาพกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ เปิดด้วย ulti ก่อนเลยครับ damage รวม 400,000 400,000 เพราะ damage รวมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราไปตีเจ้าลูกกระจอกหิมะด้วยนะครับ และจะเห็นได้ว่านะครับเนี่ยเปิดต่อสู้มาเลยจะมีสถานะ Frozen Soul อยู่แล้วด้วยทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลย และสถานะนี้นะครับผมอ่านละเอียดแล้ว คือสถานะนี้มันปกป้องเพื่อน แต่ไม่ปกป้อง Inase ผีตัวเดียว มันก็เลยเวลาที่ Inase ผีโดนตีเนี่ยมันก็ไม่เพิ่ม แต่เห็นไหมฮะเนี่ย หลังจาก Inase ตีธรรมดาไปก็เพิ่มพลังให้ตัวเอง เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์พลังน้อยสุด เป็นไง มีแต่ heal กับ heal กับ heal กับ heal โอ้โห กดนะครับ ผมแนะนำนะ อย่าผ่านอีเวนต์ไหน กดครับ นี่อันนี้ผมกด ulti เห็นไหม ที่ผมไม่กด ulti ครั้งแรกเนี่ย เพราะว่า เปิดแรกมาเนี่ยมีสถานะ Frozen Zone อยู่แล้ว 2 turn เพราะฉะนั้นผมให้จบ 2 turn ก่อนแล้วค่อยกด ulti มันก็จะมี สถานะเนี้ยอีก 3 turn แล้วเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้สังเกตดีๆ จากการโจมตีธรรมดาของ Inase เทพนะ อัดไปแสนกว่า 3 จังหวะนะ 1 2 3 อัดไปแสนกว่า นี่ฮะ อันนี้โชว์ skill ที่ 2 ดู heal ให้กับตัวเองนะครับ 19,000 6,000 เห็นไหมฮะ รวมเป็น 25,000 heal ทีเดียวนะ นี่คือ heal ทีเดียวนะ อันนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าเห็นไหม Inase เทพเนี่ยมีสถานะ Invidious Envy หรือก็คือสถานะความอิจฉาเนี่ยอยู่ที่ 5 แล้ว อยู่ที่ 5 แล้ว เดี๋ยวถ้าครบ 7 ปุ๊บมันจะตีเบิ้ลทันที อันนี้ดูนะเนี่ยเห็นไหม ตีปุ๊บพลังโจมตีขึ้นเลย อันนี้ลองใส่ ulti เข้าไปอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่ติดคีย์นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมพอครบ 7 ทีปุ๊บ โจมตี auto ทันทีนะครับอีกหนึ่งที เพราะฉะนั้นข้อสรุปของ สถานะนี้นะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีอะไรก็ตามนะครับ เป็นการโจมตีจากเพื่อนหรือตัวเองก็ตามนะครับ จะเพิ่มค่า stat ตัวนี้ด้วย นับไปเลย 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง จนครบ 7 ครั้งนะครับ ถึงจะโจมตีสุ่มเป็น random เหมือนกับ เป็นการ random skill นะ บางทีก็ random เป็นโจมตีธรรมดาเหมือนกัน บางทีก็จะเป็น ulti แล้วแต่ เพราะมันคือการสุ่มท่าของมันนั่นเอง เห็นไหมฮะ เห็นไหม อันนี้ สู้กันไป turn 6แล้วนะ แต่ว่า บอสทำอะไรทีมผม ทำไม่ได้เลยนะ เห็นไหมฮะ พลังก็เต็มล้นเกือบตลอดเวลานี่อันนี้โชว์ฮิวให้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเดิมครับ 19,000 กับ 6,000 ก็คือตามค่าจำนวนพลังชีวิตเต็ม เพราะฉะนั้นนะฮะ Inase ผีเนี่ย เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวที่ไม่ต้องขึ้นกับค่า Attack การจับแต่งชุดต่างๆก็เลยง่ายครับ แค่เพิ่มพลังชีวิตให้ Inase ผีแค่นั้นเองครับ เล่นง่ายแล้วครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่ได้รับชมนะครับ แล้วก็ ก่อนจากลากันก็ ผมก็มีเพลงสำหรับที่แต่งให้ Inase นะครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
ทุกวัน ฉันยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ เงียบงัน ดังโลกนี้ไม่เหลือใคร ฉันยัง คงเดินบนทางอันแสนไกล เพราะหัวใจ ยังเรียกร้องหาเธอ ทุกความทรงจำทุกลมหายใจ ยังคงรักเธอ ฉันจะเดินต่อไป ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน แม้จะเจ็บจะร้องไห้จุดหมายของฉันไม่เคยเปลี่ยน For you I wait beyond the stars no matter how far you are เพียงแค่ฉันได้เจอเธอ แค่นั้นพอ เส้นทางเปลี่ยวเหงายิ่งกว่าสิ่งใด เก็บภายในใจอยู่เป็นล้านคำ เส้นทางที่เดินถึงไม่สวยงาม แต่ว่าฉันจะไปให้ถึงจุดหมาย ทุกความทรงจำทุกลมหายใจ ยังคงรักเธอ ฉันจะเดินต่อไป ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน แม้จะเจ็บจะร้องไห้จุดหมายของฉันไม่เคยเปลี่ยน For you I wait beyond the stars no matter how far you are เพียงแค่ฉันได้เจอเธอ แค่นั้นพอ Time may steal the days we knew, but love will always lead me through. If I must walk alone, I'll do. For every step I walk to you. ฉันจะรอเพื่อเธอ ไม่ว่าอีกนานเท่าไร แม้ใจจะเจ็บจะเหนื่อย และร้องไห้ For you I wait beyond the stars no matter how far you are ขอเพียงเธอรู้ว่าฉันยังอยู่ And I'll be waiting always for you.